ลุงพลตัดพ้อหน้าศาลพระพรหมเหตุทนายอนันต์ชัยไม่รับทำคดี ล่าสุดวันนี้ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไชย์พลวิภาหรือลุงพลได้เรียกยูทูบเบอร์มาสอบถามเกี่ยวกับโพสต์ที่มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งได้โพสต์ถึงทนายความอนันต์ชัยไชยเดชว่าได้ค่าจ้าง ห้าถึงสิบ ล้านบาททำให้ทนายอนันต์ชัยไชยเดชไม่รับทำคดีของลุงพล ทางด้านของลุงพลได้บอกกับยูทูบเบอร์ว่า กรณีนายอนันต์ชัยไชยเดชทนายความไม่รับทำคดีที่ลุงพลเป็นจำเลยนั้นทางทนายได้ออกมาแถลงแล้วว่าไม่รับทำคดีของลุงพลป้าแตนเพราะยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งได้ไปนำเสนอเรื่องเสียหายของทนายว่าได้รับค่าจ้าง ห้าถึงสิบ ล้านบาทและเมื่อได้ถามยูทูบเบอร์บอกว่าไม่มีใครโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ลุงพลยังบอกอีกว่าได้ไปติดต่อที่ทนายจริงทางทนายบอกขอปรึกษากับทีมก่อนแล้วจะมาให้คำตอบและตั้งแต่ติดต่อทนายไปก็มีคนเอาไปโพสต์จนเป็นที่ฮือฮาไปทั้งประเทศจึงรีบติดต่อไปที่ YouTube ที่เป็นต้นโพสต์เรื่องนี้แต่ทางยูทูบเบอร์บอกว่าเอามาจากโพสต์อีกที่หนึ่งแต่เรื่องที่จะจ้างทนายอนันต์ชัยไชยเดชมาทำคดีให้มีเพียงทนายวิทย์คุณนทีลุงพลป้าแตนเท่านั้นที่รู้